คำที่สาม Fervor Fervor คำนี้ทำหน้าที่เป็น noun เนาะแปลว่าความกระตือรือร้นหรือความเร่าร้อน มาดูรากศัพท์กันว่าทำไมน้องถึงแปลแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าคำนี้มีรากศัพท์เนอะเป็น F E R V นะ ferv หรือบางทีก็จะสะกดสลับไปมาเป็น fev อย่างเช่นอยู่ในคำว่า fever นึกออกไหมมันจะมีความหมายเกี่ยวกับการเดือดหรือความร้อน ฉะนั้นลงท้ายด้วย or มันจะทำให้คำศัพท์กลายเป็น noun เนอะแปลว่าการหรือความ รวมกันปุ๊บ fervor เลยแปลว่า ความกระตือรือร้น ความเร่าร้อน ให้นึกถึงเวลาเรากระตือรือร้นทำอะไรสักหนึ่งอย่างมันจะเหมือนแบบร้อนอะหน้าร้อนตัวร้อนเหมือนจะเป็นไข้ synonyms ของคำนี้ค่ะ enthusiasm คำนี้ออกบ่อยเนาะ ardor ferventness และ passion มาใส่ในประโยคกันเข้ากับสถานการณ์มาก The crowd cheered with fervor as the team scored แปลว่า ใช่แล้วฝูงชนเนาะเชียร์ด้วยความเร่าร้อนกระตือรือร้นนะคะ ตอนที่ทีมเนี่ยทำคะแนนได้อืม